สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับผมเขยดอยแซ่บนัวมาละครับครับผมวันนี้เขยดอยพามากินตำทะเลครับผมตำทะเลเนาะครับเนาะ มีหนวดปลาหมึกกับกุ้งลวกครับผม มาครับผมพี่น้องแซ่บนัวนำกันเขยดอยครับผักเขยดอยก็มีผักซีลาวผักซีไทยเนาะครับแล้วก็ ผักแป้น ผักกาดครับผมแล้วก็ผักหนอกมะละพร้อมครับ มาครับพี่น้องแซ่บนัวนำกันเขยดอยครับ อืม ผักหนอกครับ แม่งก็ร้ายครับพี่น้อง มาผู้เดียวครับพี่น้องมื้อนี้ มาผู้เดียวแซ่บผู้เดียวครับพี่น้อง อืม มันเป็นอาหารทะเลครับผม แม่งอย่างมักในจังหน่อย อืมกินไม่นำไรแม่งไม่นำครับพี่น้อง อืม อยู่สวนคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อใดสิบ่กวนก็บ่บ่ได้เนาะครับพี่น้องแม่งก็ได้ อืม หลายแท้ๆ อยู่บนดอยก็เริ่มสิฮ้อนสิเอาแล้วครับพี่น้อง อืม อืม ยังแต่มะเขือเทศครับบัด ไปแล้วครับผม เขยดอยขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องเขยดอยนะครับเนาะ ถ้ามาก็กดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อให้เขยดอยมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ